สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ พบกันยามเย็นค่ะทุกคน พี่นาพาไปดูลูกแพะน้อยของพี่นานะคะ แล้วก็พาไปเลี้ยงแพะด้วยกันจ้า
ตัวเล็กมานี่เร็ว มีโชค มีลาภมานี่ลูกมา มา โอ้โห โตมากแล้ว วันนี้พาชมลูกแพะนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ มีโชค มีลาภ มีโชค มีลาภ น่ารักมากเลย ทำอะไรกันลูก หืม ทำอะไรกัน หน้าขาวเชียว หน้าขาวเลยทุกคน เก่งมากๆเลยค่ะ กระโดดโลดเต้น โอ้ย ทั้งวันค่ะ น่ารัก น่ารัก มา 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 มาหายายเร็วๆเข้า มาเร็วๆ มาหายายเร็วๆเข้า เร็วๆ คาปูร้องทำไมคาปู เดี๋ยวรอก่อนดิลูก แม่คาปู แม่คาปูจะร้องทำไม มา มานี่เร็วลูกมา แม่คาปูร้องทำไมอ่ะ แม่คาปู เดี๋ยวรอแป๊บสิลูก ได้เวลาอาหารแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึง มา มานี่ มีโชค มีลาภ มานี่ลูกมา มา โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะเนี่ย น่ารักมากเลย ตัวนั้นสี มีโชคก็จะสีแบบว่า สีสวยอ่ะทุกคน สีเหมือน เหมือนอะไรเนาะ เหมือนทองแดงประมาณนั้นนะคะ ดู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 มีโชค อันนี้มีลาภ มีลาภ มีลาภมาหายาย มาหายายลูกมา มาเร็ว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 หายาย หายาย มานี่ มาที่ลูกมา เร็วค่ะ มา มายายจับหน่อย แหม ไม่เอา ไม่ยอม ไม่ยอมให้จับนะ มีโชคอย่าซนนะ มีโชคอย่าซนนะ นี่มาแล้ว มีลาภมาแล้ว มา มา มานี่นี่นี่ขึ้นมาหายายสิ ขึ้นมาเร็วๆเข้า มาดิว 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 มา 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 มาละ มาละ แม่ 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 แม่คาปูชอบหวง เรียกลูกใหญ่เลย มานี่เร็วๆเข้า มาเร็วๆ มาเร็วๆ โชคลาภมานี่เร็ว มานี่เร็วๆลูก มาเร็ว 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 มาเร็วเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเร็ว เอาอาหารให้เร็ว มาเอาอาหารให้เร็วลูกมา มา มา นี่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 อาหารเม็ดแล้ว มาแม่คาปูกินอาหารเม็ดแล้ว เรามากินนมแม่คาปูเลย อืม วันนี้ให้ให้อาหารเม็ดกัน ให้อาหารเม็ดบำรุงตอนเย็นนะคะทุกคน นี่แม่กินอาหาร หนูกินนมแม่ ให้ลูกกินนมสิลูก เองก็กินอาหารไปสิค่ะปู ดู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  เขาเข้าใจนะพอแม่เขากินอาหารเขาก็จะกินนมแม่ครับปูเองจะห่วงลูกทำไมอ่ะ ไม่ยอมไม่ยอมยังยังฉันรำคาญฉันรำคาญ <laughs> ฉันรำคาญเองเข้าใจปะ เข้าใจไหมรำคาญ อือหือ มีโชคมีลาภแล้วลุม ลุมลูกลุมแม่ครับปูเลยเอามีมีโชคกินอาหารด้วย มีโชคกินอาหารด้วยค่ะ ชอบเลยนี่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 กินใหญ่เลยกินใหญ่เลยนะเขาเริ่มกินอาหารแล้วนะอันนี้เขาก็จะเป็นแบบว่าเรียนรู้กินอาหารไป <coughs> กินอาหารไปกับแม่แล้วนะเมื่อเช้า เมื่อเช้าเอาไว้ ใบใบไม้ให้นะเขาก็เริ่มกินอาหารกับกินใบไม้กับแม่แล้วนะสำหรับมีโชคเนาะ ส่วนมีลาภไม่สนใจค่ะฉันขอเกาะเต้าก่อนละ ขอเกาะเต้าแล้วเนียนเลย เนียนเลย แม่กินอาหารหนูกินนมแม่ <laughs> น่ารักน่ารักโอ้ย มีโชคมีโชคอร่อยไหมลูกเออเออหัดกินลูกหัดกินหัดกินนะมันเป็นอาหารบำรุงนะคะ อือ น่ารักทุกคน <laughs> น่ารักมีความสุข พี่นาจะเลี้ยงแพะ ถ้ามีคนมาซื้อจริงๆเนาะเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์นะเอาไปแบบว่า ประดับในสวนทำร้านกาแฟนะพี่นาถึงจะขายเขาเนาะ ก็ขายไปหลายคู่แล้วนะทุกคน ตัวสวยๆก็จะไปหมดแล้วค่ะ เขาซื้อไปหมดแล้วนะสวยๆเนาะ อืม โอวัลตินไปแล้วนะลาเต้ก็ไปแล้วนะคะ ไปอยู่ในทุ่งหญ้า สวยๆกันหมดแล้วค่ะ มีลาบกินใหญ่เลยมีลาบ ค่ะพี่นาก็พามาชมเนาะทุกคนเนาะดูลูกแพะน่ารักน่ารักนะนะวันนี้เนาะ โตมากแล้วนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ ก็วันที่สิบสามที่จะถึงนี่ก็ครบหนึ่งเดือนพอดีนะทุกคน สิบสามที่จะถึงเนี่ยครบหนึ่งเดือนนะ โตไวมากๆเลยค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทะเลาะกันทำไมอ่ะ ทะเลาะกันทำไมลูก อันนั้นอันนั้นแม่กาแฟ กับ อ่าเจ้าเฉาก๊วยนะอยู่อีกอยู่อีกอยู่อยู่ห้องหนึ่งปกติเขาจะอยู่ห้องเดียวกันใช่ไหมไอ้นี่กลัวจะทำอะไร เด็กๆเนาะพี่นาเป็นคนนี้ต้องแยก ก็เลยต้องแยกไว้คนละห้องอย่างนั้น เอาใหญ่เลยมีลาบกินใหญ่เลย จ้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ